ก่อนหน้านี้นะคะถูกโยงว่าเป็นคู่รักเลิกเงียบค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเคน ภูภูมิกับสาวเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลานะคะล่าสุดหนุ่มเคนก็ออกมายืนยันว่าไม่ใช่คู่ของตัวเองรักยังหวานเหมือนเดิมยังไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยแค่ไม่ถ่ายรูปซึ่งที่ไม่ลงรูปเนี่ยก็เพราะว่าไม่ได้โฟกัสว่าต้องถ่ายปีนี้คบกันได้เจ็ดปีไม่หวั่นเรื่องอาถรรพ์เพราะว่าส่วนตัวคิดว่าเป็นตัวเลขที่ดีนั่นเองค่ะ
เขาบอกว่าเป็นแบบว่าเหมือนว่าคบกันมานานแล้วก็มีแบบว่ามีการปิดไอจงไอจีแบบลบลงลบรูปอะไรเงี้ยแล้วคนก็โฟกัสที่คู่เคนกับเอสเธอร์ครับ
อ๋อเออไม่ <chuckles> ไม่ใช่ครับ น้องไม่เคยคุยเรื่องนี้นะ แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่รู้ด้วยว่าว่าแบบมีแบบนี้ออกมา เพราะว่าเราก็เป็นแบบนี้มามาประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าคนที่ได้ติดตามจริงๆ ก็จะก็จะรู้ว่าเราก็จะเจอกันบ่อยๆแล้วก็ทำอะไรด้วยกันบ่อยๆ
ครับ
ถ้าสังเกตดีๆ คือ ไอ จี ผมก็ลงรูปตัวเองก็น้อยอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่ก็
มันประจวบเหมาะกับที่เอสเธอร์ไปให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่ง
ครับ
ว่าไม่ชอบคนเจ้าชู้คนก็เลยมาโฟกัสที่ว่าเออเหมือนเป็นแบบถ้าเกิดเจอคนเจ้าชู้เมื่อไหร่ก็คือจะเลิกทันที
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่
คนก็เลยตีความว่าเป็นเราอะไรอย่างงี้ ความรักของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็ดีเหมือนเดิมครับก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ไม่ได้มีอะไรครับก็ก็เรื่อยๆปกติเหมือนเหมือนคู่เราที่เป็นแบบนี้มาต้องนานแล้วแล้วก็ก็เป็นแบบนี้ต่อไปครับ
อืม
ทำไมเราถึงไม่ถ่ายรูปเพราะกลัวเหรอ
เออเราไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องถ่ายอ่ะ
เออเออเออ
อืม
เราไม่อยากเก็บ moment หวานๆที่เราไปด้วยกันไว้เหรอคะ
ก็ก็มีอยู่แล้วครับแต่แค่เราไม่ได้แบบโซเชียลมาถึงขนาดนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วครับอืมเพราะเพราะว่าเราก็เราก็รู้ว่าเราเราเราก็อยู่ด้วยกันเราก็เจอกันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไร
นอกจากนี้นะคะหนุ่มเคนก็ยังได้อัปเดตธุรกิจใหม่ว่าช่วงนี้เนี่ยหันมาเปิดบริษัททำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตรค่ะโดยส่วนตัวเนี่ยชอบด้านนี้อยู่แล้วก็เลยทำบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่อสนองความชอบของตัวเองนั่นเอง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ